ไม่ได้พิมพ์หน้าหลัง
เรียนนู่นเรียนที่อะไรนะ อะไรนะขับรถไป40 นาทีนั่งรถไปได้ เนาะอาจารย์ไปสอนที่ไหนครับ
อ่ะ ดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ดเออ เนาะไปเรียนเนาะ
ไม่ก็ได้เดี๋ยวขาดเลย
โอ้ยทีนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นกัญชานะสุดยอดเลย อาจารย์ทีนี้ถ้าเป็นกัญชานะสุดยอดเลย
เป็นวัดเป็นวัด
พี่เก๋ พี่เก๋ มันปวดตด ได้ไหม โอ้ยของพี่จุ๋มจิ้มน่าจะอยู่ข้างหลัง
อ่ะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทูอนุต
ตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
เอหิปัส
สิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามีจิป
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสะ
ยุคานิอัต
ทาปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลีก รณิโยอนุตต
ตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สวดมนต์ทำวัตรเช้าภาษาจีนภาษาบาลีเสร็จแล้วเดี๋ยวขอต้าเปโจ้นะ ให้เป็นอะไรนะ ให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรบ้างนะ นะโม กวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สานะโม กวนซืออิมผู้ สา นะ โม หันนายตันนายตอนายเยเยนะโมนิเยพระโรเจติเสพนาเยโพธิสัตตปเยโมสัตตปเยโมจารุณิจเยอันตปะลาปะอิโสตันนะตันเจนะโมเสเสริ มณิเยพระโรเจติเสวนาอินทโพนะโมนาลายจินเจเสริโมวะตสมะสะโพทตสะภะอาเสอิสะโพสัตตนะโมปะสัตตนะโมโพเจมะวะเจตตันเจตานะโพโล เจติโลเจติอิติอิติมหาโพธิสัตตสัพพสัพพโมไลโมไลโมสิมาสิริทายเจโรเจโรเจโรตโรตโรหะเสยติมหาวะ ทลายทลายเจริสวะไลเจนะเจนะมะมะวะโมไลโมเจริอิติอิติสนะสนะอะระสวะไลสริวะสวะสวะไลสริโอโลโลไลโอโลโอโลสิริสนะ สิริสลองสลองโมดิเยโมดิเยวะดเยวะดเยมิตินิเยนะไลจินเจเจริสรินะปะเยมนะสัพพโหสิตเยสัพพโมสิตเยสัพพโหสิตเยเสวนะเยสัพพนะไลจินเจ เยสัพพนะโมหันนายตันนายตนายเยเยนะโมริเยปะโลเจติเสวนะเยสัพพอันเจนตนวันนนนเยสัพพปะเรปะรมิตาสิงจิงปันเจจาปะสะ สิงสันปะเรปะรมิตาสเจ้าจนุยเจงหุตุอิเจกุหสริเจสปุอิคงคงปุอิสสจิสิคงคงจิสสโสสังสิสอิปุรุสสริเจสจวะคงสัน แม่ปุกปุจิงปุจังปุจังสกุคงจงอุสโอสังสังสิสโอยันโอปิสัสนิอุสังสันจงเวสุวะอุยันเจนะจูอิสเจอุมิอุมิจิงนาจูลาสุอิ อุโคจิเมตาอุจิอุตอิอุสตกุพุทธิสัตตอิปะเรปะรมิตาโคสิงอุกวายอุกวายกุยคงปุเตนเตนเตนตามงสันเจเจเนพันสันสจุภาอิปะเรปะรมิตาโคสิงอุกวายอุกวายกุคงอุปุเตนเตนตามงสันเจเจเนพันสันสจุภาอิปะเรปะรมิตาโคตาญาตโรสัมมาสัมพุทธิโกจิปะเรปะรมิตาสุตตาสันโจสตามิโจสอุสันโจสอุตันตันเนโจกุสปะเรปะรมิตาโจจิสโตเจติเจติปะรเจติปะรเจติพุทเท สาภวะนะโมกันโร วังอา ป สายนายมอ มอ สานัม กันโร วัง สายนายหมอ สานำการรอวางขอ สายนายหมอ สาย ให้ใจเขาหน่อย โอ โอเคใครยังไม่ได้ใบอันเนี้ยอะไรนะ
กิจค่ะอาจารย์
ฮะ หมอไก่อ่ะ
จานนี้แจกตามรหัสหรือเปล่า
แจกตามรหัสสิ
นะรหัสมันไม่ตรง
ให้อ่านชื่อไง ฮะเมื่อกี้เราอ่านได้อ่านชื่อไหม มีสิ แล้วเราแจกยังไงเมื่อกี้
มันกลายเป็น
แจกไปเลยเอากลับมาใหม่เฮ้ยตายเลยเรา
ขอคืนที่ใบ
พี่เลี้ยงมีใบรายชื่อไปไหนละ มีใบแผ่นรายชื่อเนี่ยใครเลขหนึ่งเนี่ยมาอ่านชื่อตัวนี้
ขออันนี้คืนก่อน
คุณเกษริน เกษรินใบเลขหนึ่งอยู่ที่ใคร
มัน
เนี่ยเลข1 2 3 4 5 7 8 9เนี่ยเอามาคืนเอามาคืน
ทุกคนเอามาคืนก่อน
นะ
นะ
ที่เหมือนกันเราก็แจก
เราก็บอกให้อ่านชื่อตามชื่อ
ถือว่าก็ได้ถ้าใครมีเลขหนึ่งเอามาแล้วก็ให้กันดีกว่า เป็นปึกอย่างเงี้ยดูยาก
อ่านชื่ออ่านชื่อก็ได้อ่านชื่อ
เลขหนึ่งนะคะ เกษรินค่ะใครได้ใบที่หนึ่งไป
ตรงก็เอาไว้เลย
เลขหนึ่งกับคน number ที่หนึ่งนั่นน่ะเลขตรงนั้นน่ะ
มันจะมีตรงหัวน่ะ
และรายชื่อมีรายชื่อตรงนั้นน่ะ
ในรายชื่ออยู่ไหน
พอดีมันคน ร้านอาตมามันสัมผัสไม่ได้มันเป็นแป้นจีน
ของหนูตรงเหรอ
ใช่ได้หนึ่งบวก
ก็ดูวันเดือนปีเกิดของตัวเองอ่ะว่าตรงไม่ตรงดูมันมีรายชื่อตรงนี้ อ่านชื่อเลยมานี่อาตมามานี่เอามาเลยก่อน
อาจารย์เรียกแล้วก็เรียก
เอามาเกษณี number หนึ่งนะใครที่มีเลขหนึ่งตรงหัวตรงนั้นอ่ะ
เกษณี ใครมีเลขหนึ่งตรงหัวบวกกับลบ
ใครเกิด1993
เกษนินใครชื่อใครอะครับ
1963เกษรินมายัง
1993ของใคร
เกษรินใช่
เอาไป
เลขหนึ่ง
ไม่พระอาจารย์เขา บางคนไม่มี รหัสไอ้จีนก็ไม่มี
1966
อ๋ออาตมาบอกให้เรียบร้อยแล้วมีสิเมื่อคืนเนี่ยอาตมาบอกให้เรียบร้อยแล้ว
หนู1966 ใช่ไหม
คนที่เขียนตรงเนี้ย18คนเนี่ยมีนะคนที่ไม่มีเขียนเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เลขหนึ่งนะของเขาอ่ะ ไม่ใช่
เอา มาอ่านชื่อนี้ ครูเบนมาอ่านชื่อนี้ให้มารับเอาข้างบนนี้เลย
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ
ไม่รู้
อ๋อมี 15 มี 11
ข้างบนเนี่ย
เอามาหมดเลย
16
มันจะมีเขียน 19 19นี่หมายถึงว่าปีเกิดแล้วต่อไปก็คือเดือนเกิดแล้วก็วันเกิด
มาหมดเลยเพราะว่ามาหมดเลย จับยังเข้าใจไหม ไม่ให้ดูตรงนี้
อันนี้ถูกต้องไหม ถูกต้องเลยไว้
เอามาหมดเลยมาหมดเลยมาคืนก่อน
อาจารย์เรียกดีกว่า
นั่นแหละเดี๋ยวเรียกชื่อไปเดี๋ยวมันจะสับสน
อ๋อคืนมาหมดแล้วคืนมาหมด
ส่งอีเมลของมาได้
ถ้าถูกแล้วเก็บไว้
ถูกแล้วเก็บไว้หาเบอร์หนึ่งไปไหน
ถ้าถูกแล้วเก็บไว้เอาวันนี้เลยเดี๋ยวผมประกาศ
เอาเบอร์หนึ่งเลย
เดี๋ยวผมประกาศให้ น่าจะพิมพ์ชื่อลงไปมันก็จบแล้ว
ไม่มันสัมผัสไม่เป็น เบอร์หนึ่ง คือได้แล้วหนึ่งเสร็จแล้ว
เลขหนึ่งคุณเกษรินมารับเลยครับ
อันนี้เก้าเอาชื่อเลขเก้าก่อนก็ได้
ท่านที่สองคุณผ่องพันธ์คุณผ่องพันธ์ยังไม่มาเนี่ย รับแทนคุณผ่องพันธ์
เลขเจ็ด อ่านเลยชื่อเลขเจ็ด
เลขเจ็ดคุณวัชรีพร มารับเลยนะครับคุณวัชรีพร
เลขสี่
นู่นไปหาทางนู้น ไปหา หมอเบนเลยนะครับ
อ่านเลยอ่านชื่อเลยเลขสองก็อ่านได้แล้ว
เลขสองคุณผ่องพันธ์ใครอ่ะ อย่าเพิ่งหนีไปไหน เลขสามคุณธนกิจ คุณธนกิจรับไปเลย เลขสี่คุณสิริจันทร์ คุณสิริจันทร์มารับเลยนะครับ เลขห้าคุณสุพนัท
10 16 19
ไปทางนู้นเลยนะ
นี่มันมีใบ
เลขหกคุณกิติยา รับห้ากับหกรับพร้อมกัน เลขเจ็ดคุณวัชรีพร เลขแปดคุณ สุภา
ดีหรือเปล่าคะ
อ่านยากจัง สุภาฤดี
อันนี้มันมาถูกอย่าง
เลขเก้าคุณนงนุช
อ๋อนี่มันก็จะมาว่าจะบอก
คุณนงนุชไปนู่นเลย สองแผ่นคนละสองแผ่น คือแผ่นหนึ่งจะเป็น ปีจีนอีกแผ่นหนึ่งจะเป็นคศ นะครับเป็นปีสากล นะครับ เลข10คุณสมาน
14เรียบร้อยแล้ว
เลข11คุณเอกลักษณ์
เลข10ค่ะเลข10นะคะ
เนี่ยสีเลยนะ
ต้องมาแล้วอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะให้เรียกตามชื่อก่อนตอนนี้เลข10นะคะใครเลข10
คุณสมาน
คุณสมานนะคะ
11คุณเอกลักษณ์12คุณเพ็ญยศ
อ๋อหนูได้แล้วค่ะ13ค่ะ13
คุณไตรคุณไตร13คุณไตร นะครับ14คุณสมพล
มายัง
ยังไม่มา
คุณลุงข้างๆใช่ไหม
คุณลุงภาษาจีน
15
15คุณอนันต์ คุณอนันต์ได้แล้วเนาะ16คุณศิลานี ปรึกษาความรัก แต่ปรึกษาพ่อตุ้ยอยู่เรื่อยเลย17คุณบุตรศิลานีคุณ บุษนี ได้แล้วเนาะ18คุณละพัฒน์ ได้แล้วเอามีใครยังไม่ได้ยกมือขึ้น ทุกอย่างจะมี2แผ่น นะครับบวก ถ้าสัญลักษณ์บวกนั่นหมายถึงว่าปีสากล สัญลักษณ์ ลบนั่นหมายถึงว่าปีจีน นะครับ ทางที่ดีเขียนชื่อเรากำกับไว้ด้วย
เขียนชื่อ
เขียนชื่อเรากำกับไว้ด้วย
บางทีคนเนี่ยเขาปริ้นมันพิมพ์สัมผัสไม่ได้
ครับเดี๋ยวเกิดว่ามัน
หาย
หายคือหลายคนเนี่ย เสร็จแล้วพอเรียนเสร็จก็ไม่รู้เอาไปวาง นะ บวก2อัน
ไม่ใช่ด้านหลังค่ะ
มันมี
ดู
ทำอาจารย์เบิ้ล ดูว่า
อ๋อยังไม่ต้องสนใจคนไหนคนของเราชื่ออะไรนะ
ศิลานี
347ใช่ไหม รหัส347ใช่ไหม
เช็คดูนะครับว่า
9113
ตรงนี้มันจะเป็นปีเกิดแล้วก็เดือนเกิดแล้วก็วันเกิดทีนี้ ปีจีนกับปีสากลตรงหรือเปล่าเช็คก่อนเลย
123
นะครับ
อันนี้ทำไมมันได้อ๋ออันนี้มันเป็น เดือน8ใช่ไหมอันนี้เป็นเดือน7ใช่ไหม เมื่อกี้เราเขียนวันเดือนปีเกิดไม่ถูกให้เขาไง
ชีวิตเปลี่ยนอีกตัวเลข
สองคน
เรื่องนี้ตลอด
อันนี้เราเดือนไหนนะ
ตัวเลขผิดชีวิตเปลี่ยน
ทำไมบวกสองอัน
ไม่ใช่บวกสองอัน
ตัวเลขผิดชีวิตเปลี่ยน
แต่มันเปลี่ยนที่เราเก่า
เช็คเลย นะครับอีกอันต่อไปก็คือเช็คเลยว่า ปีสากล วันเดือนปีเกิดของเราตรงหรือเปล่า แล้วก็เช็คอีกต่อไปก็คือว่าปีจีนตรงหรือเปล่าถ้าใครไม่ตรงหรือใครมีปัญหารีบมาแจ้ง เพราะว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรจะปริ้นใหม่ให้ นะครับเช็คตรงหัว
ใครที่ไม่ถูก
รู้ไหมว่าเช็คตรงไหน
ใครที่ไม่ถูกเขียนใส่กระดาษตรงนี้เดี๋ยวจะให้เบียร์ยกทองไป
เขียนวันเดือนปีเกิดเราเช็คตรงนี้ว่า
เขียนเนี่ยปีอะไร 19 เท่าไหร่ปี
วันเดือนปีเกิดปีจีนกับปีสากลเราตรงหรือเปล่า
จีน 07 แล้วก็อะไรนะ 196อะไรนะ
นะครับ เช็คตรงหัว นะครับเช็คตรงหัว
นะ
ตรงนี้กับตรงนี้ปีจีนนะครับ
9 1 0 7
ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
นี่ 3 3
ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
โอเค
เช็คตรงนี้ตรงนี้ว่าตรงกับวันเกิดเราหรือเปล่า
อันนี้
นะครับเช็คตรงนี้
ไม่ต้องเราจำของเราได้เลยนี่1976
ตรงเช็คตรงนี้กับตรงนี้ถ้าใครไม่มั่นใจก็เขียนว่าจีนกับสากลเลยจีนสากลไม่ใช่จีนกับไทย
อันนี้เดี๋ยว
จีนกับสากล นะครับ
อันเดียวพอดิ อันเดียวพออันเดียวอันที่ผิดอันไหนที่ผิดอ่ะ
นะเช็คตรงนี้ ว่าเป็นปีจีนหรือปีสากลแล้วตรงกับที่เราคำนวณมาไหมนะครับเช็คตรงนี้กับตรงนี้นะครับ
ขีดนิดเยอะๆหน่อย โอเคเอาเลย มีไม่มีใครอยากได้ใครยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้หรือใครผิดพลาดรีบมาลงชื่อ
ได้แล้วเดี๋ยวเอา เบียร์ช่ วยให้แจ็คทำหน่อยเบียร์
อาจารย์ของประเภทอันนี้มัน02
เบียร์ ไปให้แจ็คทำหน่อย
อ้าว อันนี้ผิดก็ต้องไปแจ้งไปลงชื่อ
ผิดเหรอ
สร้อยเพชรผิดเพราะว่าสร้อยทองจะตามมา
ไหน
เอาใส่เงินไปก่อน
สร้อยเงินไปก่อน ช่วงนี้ทองฝากไว้อยู่
0 4 3 0
สร้อยทองเปลี่ยนเป็นกระดาษ
ของอ่ะอาจารย์
อ๋อ
02
มันกลายเป็น03ใช่ไหมโอเคอ่ะเขียนใหม่
เขียนใหม่ เขียนชื่อด้วยนะเขียนชื่อด้วยนะคนที่มาแก้นะครับ
เขียนไป
คนที่ผิดพลาด มาเขียนชื่อแล้วก็เขียนวันเดือนปีเกิดให้ถูกว่าปีสากลอะไรปีจีนอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีปัญหาเยอะ ในการดูขอยืมท่านนี้
03 มันเป็นของแม่ลางเหรอ
นะครับ
คนกันเหรอ
ให้ตั้งใจดีๆ ทุกรุ่นไม่มีรุ่นไหนที่ ไม่มีปัญหาเลย
ซ้อนแค่02แล้วก็แม่ 03
นะครับ แล้วผมคิดว่ารุ่นนี้จะยุ่งที่สุดอีกเพราะมีสร้อยเพชรสร้อยทองอยู่
เอาสร้อยเงิน
สร้อยเงิน เพราะตรงนี้ ขอให้ตั้งใจดีๆนะครับเพราะว่า เราจะรู้ว่าสร้อยเพชรสร้อยเงินมาปีไหน ทันทีเลย นะฮะ99 ปีตั้งแต่ ช่องแรกคือที่เราเกิด นะครับอายุเราจะยาวถึง99 ปี แต่ว่าแต่ละรหัสจะมีความหมายกับเราขอให้ตั้งใจ ใช่ใช่ไม่พศข้างหน้าพศแล้วก็เดือนแล้วก็วัน ปีจีน ไปรีบแก้บอก ถ้าแบบว่าที่เรา
เอาไปให้หมอเบียร์ไปละ
ไปให้หมอเบียร์ไปนู่น นะครับ
กระดาษ
ไปเลยตามไปเลย ปีจีนผิด
จิ้มผิด
นะครับ
แก้เอาเขียน
เช็คให้เวลาเช็ค5 นาที2 1 นาที 1 นาที